สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารรายละเอียดระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2563 เราไม่ได้พบกันหลายวันเนื่องจากช่วงนี้มีภารกิจ คับคั่งมากฮะเพราะไม่มีเวลาที่พูดคุยกันกลางวันออกพื้นที่ ตอนเย็นก็กลับมานั่งรายงานนะครับกว่าจะได้นอนก็ดึกทุกวันนะครับวันนี้พอมีเวลาเนื่องจาก พรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการก็ผ่อนคลายนิดนึง ครับก็มีเวลามานั่งพูดคุยกัน สำหรับวันนี้ผมจะชวนพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งและการอบรมเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งหรือที่เราเรียกว่าจพงปนนะฮะ เป็น หน่วยหลักนะครับที่ รับผิดชอบการเลือกตั้ง เรามาทำความเข้าใจกันนิดนะครับว่าในหน่วยเลือกตั้งหนึ่งหน่วยเนี่ยในวันเลือกตั้งเนี่ยเราจะมีเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้ง จำนวน 11 คน คำว่าเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยหมายถึง 11 คนในหน่วยเลือกตั้งนั้นๆใน 11 คนนี้ประกอบไปด้วยกปน 9 คนกปนคือใครฮะกรรมการประจำหน่วย 9 คนนะครับจะมีประธาน 1 คนซึ่งแต่ก่อนสมัยเดิมๆเนี่ย เราก็จะมีผอ.แล้วก็กปน.แต่กฎหมายใหม่ไม่มีผอ.แล้วฮะจะมีประธานแล้วกปน.ประธานเนี่ย9ประธาน 1 คนแล้วก็กปน.อีก8 คนรวมเป็น 9 คน ตัวประธานเนี่ยก็เอามาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับระเบียบกฎหมายกำหนดไว้ว่าตัวประธานเนี่ยต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐคำนี้เราพูดกันหลายครั้งหลายหนจนเข้าใจแล้วครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐคืออะไรก็คือข้าราชการเจ้าพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือข้าราชการครูหรือข้าราชการของสถานีอนามัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนประมาณนี้ฮะหรือถ้าไม่มีข้าราชการจริงๆเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐจริงๆเนี่ยเขาก็กฎหมายก็ให้ ออก ให้แต่งตั้งได้จากผู้ซึ่งผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่กกต.กำหนดนะครับก็จะมาเป็นประธานประจำหน่วยเลือกตั้งได้ก็จะมี9 คน กรณีเลือกสมาชิก และนายก พร้อมกันเนี่ยให้มี9คนในระเบียบเขียนไว้แต่ถ้าเลือกอย่างเดียวหมายถึงอะไรฮะหมายถึงเลือกนายกอย่างเดียวหรือสมาชิกอย่างเดียวเนี่ยในระเบียบก็เขียนบอกว่าให้มีกปนเนี่ย7 คนนะครับแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เราก็เลือกทั้งนายกและสมาชิกทั้งประเทศนะฮะทั้งท้องถิ่นทั้งอบจทั้ง76แห่งเนี่ยเลือกทั้งนายกและสมาชิกเหมือนกันหมดฉะนั้นหน่วยเลือกตั้งในประเทศไทยทุกหน่วยเนี่ยก็จะมีกปนเนี่ย9คนเหมือนกันหมดทั้งประเทศอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่า รปภ รปภ.คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วย ในระเบียบกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าให้มีเจ้าที่ตำรวจ นะครับ1นาย แล้วก็อีกนายหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่อื่นก็ได้ที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่โดยหลักเนี่ยถ้าได้เจ้าที่ตำรวจทั้งสองนายก็จะสมบูรณ์แบบ แต่ในทางปฏิบัติบางทีเนี่ยกำลังทางเจ้าที่ตำรวจนี่ไม่พอ เราก็เอาเจ้าที่ตำรวจเสียหนึ่งนาย แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อื่น จะเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ประมาณนี้ฮะก็อีกคนหนึ่งรวมเป็นสองนายนะครับ แต่กฎหมายก็ผ่องไว้ให้นิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ไม่ฟิกและทำให้การบริหารงานนั้นไม่ติดขัดก็คือหมายความว่าถ้าไม่มีเจ้าที่ตำรวจจริงๆเนี่ย ก็ให้มีเจ้าที่ของรัฐเนี่ย <coughs> ก็ไปครับก็ให้มีเจ้าที่ของรัฐเนี่ยหนึ่งนาย อีกนายหนึ่งเนี่ยก็จะแต่งตั้งจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ได้นะครับ เจ้าที่ของรัฐ หนึ่งนายหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกหนึ่งคนรวมเป็น2คนหรือ2นาย ก็เป็นรปภ.ประจำหน่วย ในรปภ.เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะกฎหมายเก่าๆเนี่ยรปภ.ก็จะมีหน้าที่รปภ.อย่างเดียวนะครับ แต่ระเบียบใหม่กฎหมายใหม่เนี่ยรปภ.เนี่ยสามารถสนับสนุนนะครับการทำงานของกปน.ได้ นะครับสนับสนุนนะครับใช้คำว่าสนับสนุนคือไม่ใช่เป็นตัวหลัก หรือไม่ใช่เป็นผู้รับผิดชอบหลัก เป็นผู้สนับสนุนหมายความว่าถ้ากปน.เนี่ยขัดข้องไม่พอ หรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคหรือว่าไม่ไหวต้องพักต้องผ่อนอย่างเงี้ย ทางรปภ.สามารถเข้ามาแทนได้ สมัยก่อนเนี่ยรปภ.ก็ไม่ต้องเข้ามาหยิบจับเรื่องเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งเข้าไปแจกบัตรเข้าไปคุมคูหาเข้าไปคุมหีบรปภ.ก็จะไม่เกี่ยวข้องตรงนี้เลย แต่ระเบียบใหม่กฎหมายใหม่เนี่ยรปภ.สามารถเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนกปน.ได้ อย่าลืมนะครับทำความเข้าใจกันก่อนว่าในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมีทั้งสิ้น 11 คนเนี่ยถ้าเรียกพร้อมกันทั้ง 11 คนเนี่ยเราเรียกว่าจพงปน.หรือเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับในจพงปน.เนี่ยก็จะแยกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเราเรียกว่ากปน.หรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย9คนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่ารปภ.หรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเนี่ยอีก2คน ทั้ง2ส่วนเนี่ยรวมกันเรียกว่าจพงปน.นะครับอยู่ในแต่ละหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยจะมีทั้ง 11 นายนะครับทีนี้เรามาดูอำนาจหน้าที่ของกปน.นะครับกปน.นะครับเฉพาะกปน.ไม่ได้เกี่ยวกับรปภ.นะครับกปน.เนี่ยมีหน้าที่ตามระเบียบกฎหมายกำหนดไว้บอกว่าดำเนินการเกี่ยวกับการ ออกเสียงลงคะแนน การนับคะแนนและการรายงานผล นี่คืออำนาจหน้าที่ของกปน.นะครับไม่เกี่ยวกับรปภ.นะครับเฉพาะกปน.นะครับมีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนน การนับคะแนนและการรายงานผล มีหน้าที่ช่วยเหลือหรือสนับสนุนผู้มาใช้สิทธิ์โดยเฉพาะผู้พิการผู้สูงอายุนะครับกปน.ก็จะเข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือนะครับมีหน้าที่ เกี่ยวกับการ ดำเนินการเกี่ยวกับการ กล่าวโทษเมื่อมีผู้กระทำความผิด ฉะนั้นที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ย ถ้ามีผู้กระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อทางรปภ.เขาจับตัวผู้กระทำความผิดได้เนี่ยเมื่อไปส่งเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องมีผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ในระเบียบก่อนๆกฎหมายก่อนๆเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับว่าให้ประธานกปน.เนี่ยเป็นผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ระเบียบใหม่กฎหมายใหม่เนี่ย ผ่อนขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้คล่องตัวมากขึ้นหมายความว่าให้กปน.ทั้ง9คนเนี่ยมาประชุมปรึกษากันว่าจะมอบให้ใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ซึ่งระเบียบเดิมเนี่ยแจ้งว่าต้องเป็นประธานฉะนั้นมันฟิกเกินไปทำให้การทำงานเนี่ยอาจจะขลุกขลักหรืออาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะติดขัดถ้าประธานจะต้องทำหน้าที่ที่หน่วยเนี่ยก็เลยเขียนกันว่าก็คือเขียนไว้ว่า เมื่อมีความจำเป็นจะต้องร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยให้กปน.ทั้ง9คนเนี่ยมาประชุมปรึกษากันว่าจะมอบให้ใครคนเดียวก็ได้หรือ2คนก็ได้แล้วแต่มติที่ประชุมมอบให้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษฉะนั้นเมื่อมีการกระทำความผิดที่หน่วยเนี่ย ทางรปภ.จับผู้กระทำความผิดเพื่อส่งเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยกปน.เนี่ยก็จะต้องมาประชุมปรึกษากันว่าจะมอบให้ใคร ไปเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจนะครับแล้วก็จพงปน.เนี่ย นะครับทั้ง11คนนะฮะจพงปน.นะครับถ้าพูดถึงคำนี้หมายถึงว่ากปน.9 คนรปภ.อีก2คนรวมเป็น11คนเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเป็นตั้งแต่ผอ.กกต.ท้องถิ่นเขาออกคำสั่งแต่งตั้งหรือออก ใบเรียกว่าคำสั่งแต่งตั้งเราเรียกว่าสถผถ 2/5 นะครับวันที่ออกคำสั่งแต่งตั้งเนี่ยจะต้องออกคำสั่งแต่งตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า20วันนะครับจพงทั้ง11คนเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตั้งแต่ผอ.กกต.ท้องถิ่นเขาออกคำสั่งแต่งตั้งเป็นตั้งแต่นั้นเลยนะครับเป็นไปจนถึงเมื่อไหร่ฮะเป็นไปจนถึงกว่าจะส่งวัสดุอุปกรณ์หรือหีบบัตรรายงานผลเรียบร้อยแล้ว วันรายงานผลเนี่ยจะมีแบบรายงานผลที่เราเรียกว่าสถผถ 5/10 นะการรายงานผลส่งวัสดุอุปกรณ์ส่งหีบบัตรส่งทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ เจ้าหน้าที่ของทางอำเภอนะครับเมื่อเราส่งเนี่ยจะมีแบบรายงานผลนะครับส่งวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราเรียกว่าสถปท 5/10 เมื่อท่านส่งสถปท 5/10 แล้วเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่หน่วยรับเนี่ยเขาเซ็นรับเนี่ยพอเซ็นรับปั๊บเนี่ยก็แสดงว่าท่านพ้นหน้าที่การเป็นผู้รับผิดชอบการเลือกตั้งแล้วพ้นจากเจ้าพนักงานณวินาทีนั้นนะครับทีนี้ก็ทบทวนนะฮะคือท่านจะเป็นเจ้าพนักงานตั้งแต่ผอ.กกต.ท้องถิ่นเขาออกคำสั่งแต่งตั้งท่านคำสั่งแต่งตั้งเนี่ยเราเรียกว่าสถพท 2/5 นะครับวันที่แต่งตั้งเนี่ยจะต้องแต่งตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า20 วันนะครับแล้วก็ท่านก็จะเป็นเจ้าหน้าที่มาตั้งแต่วันที่ออกคำสั่งแต่งตั้ง จะเป็นชาวบ้านเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นกปนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายกฎหมายเขียนไว้ว่าให้ท่านเป็นเจ้าพนักงานนะครับ ทำไมต้องให้เป็นนะเพื่อท่านจะได้มีอำนาจมีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ท่านจะเป็นพนักงานไปจนกว่าท่านจะส่งรายงานผลคะแนนส่งวัสดุอุปกรณ์ส่งหีบบัตรตอนท่านส่งเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาจะมีแบบรายงานให้ท่านส่งที่ตัวรหัสโค้ดเขาเรียกว่าสถผท 5/10 นะครับท่านก็ ส่งพอส่งเสร็จแล้วเนี่ยอำนาจหน้าที่ของท่านก็จบตรงนั้นก็กลับบ้านเรียบร้อยถือว่าเสร็จภารกิจทีนี้ในการทำงานที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ย เราถือว่าเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเป็นเหมือนกองหน้าเป็นเหมือนทหารราบเป็นหน่วยทะลวงฟันที่สำคัญที่สุดในการเลือกตั้งนะครับในวันเลือกตั้งเนี่ยในหน่วยเลือกตั้งนั้นๆเนี่ยผู้ที่มีอำนาจเด็ดขาดสูงสุดในหน่วยเนี่ยไม่ใช่กกต.จังหวัด นะครับไม่ใช่ผอ.กกต.จังหวัดไม่ใช่ผู้ตรวจการเลือกตั้งไม่ใช่กกต.ใหญ่ที่กรุงเทพไม่ใช่ฮะในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยผู้ที่สำคัญที่สุดก็คือกปน.กับรปภ.ทั้ง11คนท่านมีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจกฎหมายมอบให้ท่านเนี่ยทำหน้าที่แต่ท่านต้องระวังนะฮะเวลามีปัญหามีอุปสรรคในการจะตัดสินใจต่างๆเนี่ยท่านจะต้องนะครับท่านจะต้องประชุมปรึกษากัน แล้วก็มีมติออกมาว่าจะมีมติอย่างไรสมมุติว่านะฮะสมมุติว่านายกนายขอมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ท่านไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่นายกนายขอหรือไม่นะถ้าท่านไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือไม่เนี่ยจะตัดสินใจว่าให้ใช้สิทธิ์หรือไม่ให้ใช้สิทธิ์เนี่ยท่านก็จะต้องประชุมปรึกษากันเมื่อประชุมปรึกษากันแล้วจพงปนเนี่ยพึงสังเกตนะครับเขาจะมีบันทึกของหน่วยเลือกตั้งนะครับจดบันทึกเหตุการณ์ไว้ในบันทึกเนี่ยเขาเรียกว่ารหัสของโค้ดของรหัสเอกสารเนี่ยเขาเรียกว่าสถผท 5/3 คือการบันทึกรายงานเหตุการณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในหน่วยเนี่ยท่านบันทึกไว้ในสถผท 5/3 สำคัญอย่างไรพี่น้องครับ ถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆฟ้องร้องขึ้นในภายหลังหลังจากท่านที่ ปฏิบัติหน้าที่ที่หน่วยเลือกตั้งแล้วเหตุการณ์ที่มีการฟ้องร้องกันอาจจะมีการฟ้องร้องกันว่ากปน.ไม่ยุติธรรมกปน.ไม่สุจริตหรือว่ามีการใช้สิทธิ์โดย มีการมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงโดยไม่ถูกต้อง เขาก็จะเอา การ จะเอาบันทึกสถพท 5/3 เนี่ยครับมาดูว่า วันที่เลือกตั้งเมื่อวันที่ 20 ธันวา 2563 นั้นที่หน่วยเลือกตั้งนั้นที่มีเหตุมีเรื่องอยู่นั้นในหน่วยเขาบันทึก ในสถพท 5/3 ว่าอย่างไรเป็นส่วนประกอบฉะนั้น เจ้าหน้าที่ที่หน่วยหรือกปน.ที่หน่วยเนี่ยพึงเข้าใจตามนี้นะครับว่า บันทึกสถพท 5/3 หรือบันทึกเหตุการณ์ที่หน่วยเนี่ยฉบับนี้สำคัญมากเมื่อเลือกตั้งเสร็จไปแล้วเนี่ยถ้ามีการฟ้องร้องกันมีการร้องเรียนกันฟ้องไปถึงโรงถึงศาลเนี่ยเวลาผ่านไป6 เดือนปี 2 ปีถ้าเราให้ท่านไปเป็นพยานเนี่ยท่านนึกไม่ออกหรอกครับว่าวันนั้นอะไรเกิดขึ้นถ้าท่านไม่บันทึกไว้นะครับถ้าไม่บันทึกไว้ฉะนั้นในแนวทางปฏิบัติเนี่ย เมื่อมีผู้ทักท้วงเรื่องการนับคะแนนเรื่องการใช้สิทธิ์เรื่องการมีตัวแทนที่หน่วยเลือกตั้ง มาคัดค้าน มาทักท้วงอย่างไรเนี่ยกปน.จะต้องประชุมปรึกษากันและท่านโปรดจำไว้นะครับว่าท่านจะต้องบันทึกในสถพท 5/3 นะครับเพื่อที่จะได้เป็นรายงานเหตุการณ์ไว้เมื่อมีการฟ้องร้องหรือร้องเรียนกันเมื่อไปถึงโรงถึงศาลท่านก็จะเอาสถพท 5/3 เนี่ยนะครับออกมาดูว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเมื่อเวลานับคะแนน นะครับหรือเมื่อเวลานับคะแนน เวลานับคะแนนเนี่ย ถ้ามีผู้ทักท้วงว่าคะแนนที่กปน.ขานเนี่ย ขานดีเป็นเสียเสียเป็นดีหรือว่าไปขานเบอร์โน้นให้เบอร์นี้ขานของเบอร์นี้ให้เบอร์โน้นถ้ามีผู้ทักท้วงเนี่ย ท่านต้องประชุมกันแล้วก็บันทึกไว้นะในสถพท 5/3 จะเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันตัวให้กับกปน.ทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่ท่านจำไว้นะฮะทีนี้อยากจะฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องคือเมื่อกี้ผมบอกว่า เจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งทั้ง 11 คนเนี่ย เป็นแนวหน้าเป็นทหารราบเป็นทหารหลักในการชี้เป็นชี้ตายในการเลือกตั้งในแต่ละหน่วยทุกหน่วยเลือกตั้งทั้งประเทศฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะตัดสินโดยการประชุมกันแล้วก็นะประชุมกันแล้วก็ใช้เสียงข้างมากแล้วก็บันทึกไว้ทีนี้การประชุมกันเนี่ยผมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับเวลาประชุมกันเนี่ยเราจะประชุมเฉพาะกปน.หรือกรรมการประจำหน่วยเวลาประชุมกันนี่รปภ.ไม่เกี่ยวนะครับก็รปภ.ไม่เกี่ยวมีกปน. 9 ท่านเท่านั้นประชุมกันในระเบียบในกฎหมายก็เขียนไว้บอกว่าเวลาประชุมกันเนี่ยจะต้องมีองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งองค์ประชุมถึงจะครบ ถ้าองค์ประชุมไม่ครบแล้วเราประชุมลงมติอะไรไปเนี่ยเป็นโมฆะหมดฮะ เป็นโมฆะหมดนะครับฉะนั้นจะประชุมกันเนี่ยองค์ประชุมต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเรามี9คนองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครับคือ5ถ้าต่ำกว่า5ท่านอย่าประชุมนะครับ ประชุมแล้วมีมติอะไรออกไปนี่เป็นโมฆะหมดนะฮะท่านต้องมีการประชุมต้ององค์ประชุมต้องนับก่อนต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคืออย่างน้อยที่สุดต้องมี5คนแล้วประชุมกันได้แล้วมีมติอย่างไรเนี่ยใช้เสียงข้างมากเป็นเกณฑ์แต่ทีนี้คำว่าเสียงข้างมากเนี่ยเสียงข้างมากก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของระเบียบกฎหมายไม่ใช่ว่าเสียงข้างมากลากไปแล้วก็ตัดสินออกนอกลู่นอกทางผิดระเบียบผิดกฎหมายอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ก็เป็นโมฆะเหมือนกันเสียงข้างมากแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและระเบียบกฎหมายและเวลาประชุมกันเนี่ยในหลักการทั่วไปเนี่ยเวลาประชุมจะต้องมีประธานคนหนึ่งในระเบียบกฎหมายก็บอกว่าให้ประธานกปนเนี่ยใน9คนมีประธาน1คนนะฮะ ให้ประธานกปนเนี่ยเป็นประธานในที่ประชุมด้วยแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าประธานไม่อยู่หรือประธานไม่มาหรือประธานไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย เขาก็ให้ที่ประชุมเนี่ยเลือกกันคนใดคนหนึ่งในการเป็นประธานในการประชุมคราวนั้นๆนะครับสมมุติว่าจำเป็นจะต้องประชุมตัดสินตอนนี้ นะฮะมีผู้มาทักท้วงมีผู้มาคัดค้าน หรือว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์จำเป็นจะต้องประชุมกันว่าจะตัดสินให้ใช้สิทธิ์หรือไม่ให้ใช้สิทธิ์จำเป็นจะต้องประชุมกันปรากฏว่าประธานไม่อยู่ประธานออกไปนอกหน่วยหรืออาจจะเป็นตัวแทนไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สถานีตำรวจแต่จำเป็นจะต้องประชุมกันกปนที่อยู่ในหน่วยเนี่ยจะต้องเช็คก่อนว่า1นะครับ มีเสียงเกินกึ่งไหมเมื่อเสียงเกินกึ่งแล้วก็ประชุมกันว่าจะมอบให้ใครเป็นประธานรายละเอียดทั้งหลายเหล่านี้ท่านก็ต้องบันทึกไว้ด้วยนะครับบันทึกไว้ในสถพท 5/3 นะครับบันทึกไว้ด้วยเมื่อท่านผู้ใดเป็นประธานสักคนหนึ่งเนี่ยเวลาประชุมกันเนี่ยหลักการประชุมเนี่ยก็ใช้เสียงข้างมากทีนี้ถ้าเสียงข้างมากเท่ากันมัน9คนนึกออกไหมฮะมี9คนประธานคนหนึ่งถ้าเสียงข้างมากเท่ากันคือข้างละ4เสมอกันตัดสินไงฮะตัดสินโดยประธานเนี่ยต้องเป็นผู้ตัดสินอีกครั้งหนึ่งว่าจะยกมือให้ฝ่ายไหนเป็นเสียงชี้ขาดเสียงสุดท้ายนะครับท่านอย่าลืมนะฮะแล้วก็ท่านพึงสังเกตนะครับในระเบียบวิธีการเลือกตั้งเนี่ยฮะในระเบียบกกต.วิธีการเลือกตั้งของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นในข้อ50เนี่ยเขียนไว้นะฮะระเบียบเขียนไว้บอกว่าเมื่อประชุมกันเนี่ยสมาชิกทุกคนเนี่ย จะต้องออกเสียงลงคะแนนระเบียบเขียนไว้นะครับ ห้ามหมายความว่าไงห้ามไม่ให้งดออกเสียงคือเวลาประชุมกันเนี่ยจะมีผู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยและบางกรณีอาจจะมีผู้ที่งดออกเสียงแต่การประชุมของกปนเนี่ยในระเบียบกกต.เนี่ยเขียนไว้ในข้อ 20 ในการประชุมทุกครั้งกปน.ทุกคนจะต้องออกเสียง1คนต่อ1คะแนนจะงดออกเสียงไม่ได้ทำไมเขียนอย่างนี้ครับเขียนไว้เพราะว่าวันนั้นน่ะจะต้องตัดสินใจจะต้องชี้ขาดจะต้องมีทางออกว่าควรหรือไม่ควรได้หรือไม่ได้ให้หรือไม่ให้ฉะนั้นต้องมีมติที่ประชุมฉะนั้นถ้าเกิดมีเหตุการณ์เสี่ยงๆขึ้นมากปน.ทั้ง9คนงดออกเสียงหมดเลย งดออกเสียงหมดเลยฉะนั้นคนที่เขาประท้วงคนที่เขาร้องเรียนคนที่เขาทักท้วงเนี่ยก็จะหาบทสรุปไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันถูกหรือมันผิดเห็นไหมฮะเหตุที่ต้องเขียนไว้บอกว่าทุกคนจะต้องออกเสียงก็คือหมายความว่าไงหมายความว่างดออกงดไม่ให้ ห้ามไม่ให้งดออกเสียงนะครับทุกคนต้องออกเสียงทั้งหมดโอเคนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องการประชุมกปน.นะครับการปฏิบัติหน้าที่กปน.ที่หน่วย ท่านผู้มีเกียรติครับกปน.ที่หน่วยเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานหลักเป็นองค์กรหลักเป็นเจ้าหน้าที่หลักเป็นหัวใจสำคัญของการเลือกตั้งจุดแตกหักอยู่ที่กปน.ฉะนั้นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยขออภัยผู้ที่ลงสมัครเนี่ยบางทีคะแนนเขาเนี่ยเขาสู้ไม่ได้ คู่ต่อสู้ไม่ได้เขาอาจจะมาที่2ในเมื่อไม่ชนะเขาก็ต้องหาเหตุเพื่อที่จะสอยผู้ชนะหาเหตุยังไงฮะหาเหตุโดยไปจับการทำงานของกปน.ว่าทำถูกไหมถ้ากปน.ทำผิดอาจจะร้องเรียนเพื่อให้เป็นเหตุให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะเห็นไหมฮะฉะนั้นกปน.เนี่ยถือว่าเป็นทหารราบทหารหลักของหน่วยที่จะทะลวงฟันในวันที่ 20 ธันวาคมพี่น้องครับเหลืออีก 11 วันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะครับตอนนี้กปน.ก็เตรียมที่จะฝึกจะอบรมกันแล้วทั้งประเทศนะครับกฎหมายเดิมเนี่ยเขาบอกว่าให้อบรม เจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 3 วัน แต่กฎหมายใหม่ไม่เขียนฮะจะอบรมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะอบรมเมื่อไหร่ก็ได้แต่วันที่ 19 เนี่ยก็จะไม่มีอบรมแล้วนะครับฉะนั้นวันที่อบรมวันสุดท้ายก็คือวันที่ 18 นะครับวันที่ 18 วันที่ 19 วันสุดท้ายก็จะอบรมไม่ได้แล้วเพราะว่าจะต้องไปรับวัสดุอุปกรณ์กันครับท่านผู้เกียรติครับวันนี้เราพบกัน หลายนาทีนะครับหลายๆวันมาเจอกันแล้วก็พบกันสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ถ้าพูดแล้วมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ทักท้วงได้นะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ